กินหรือยังคะหนูกินเห็ดหลินจือแล้วยังคะ มัมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะคะ โชว์กิน เห็ดหลินจือที่มีสารอาหารที่ดีมาก แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าเห็ดหลินจือตราแดกซินนะคะเขา ปลอดภัยแค่ไหน นี่น้องปรินนะคะวัย1 ขวบค่ะ ทานเห็ดหลินจือแบบสกัดแล้วนะคะ ในรูปแบบแคปซูล เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ สกัดในรูปแบบแคปซูล เพื่อที่จะให้สะดวกแล้วก็ทานง่ายทานเข้าไปแล้วนะคะ เด็กวัยเท่านี้ทำไมต้องทานเห็ดหลินจือเป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยแล้วก็หลายคนก็ยังไม่กล้าให้ลูกทาน ในรากเห็ดหลินจือนะคะกระปุกสีเขียวเนี่ยค่ะ เราเรียกว่ารากเห็ดหลินจือนะคะ เป็นเห็ดหลินจืออ่อนอายุได้ 21 วัน ซึ่ง เห็ดหลินจืออายุ 21 วันเนี่ยค่ะ จะมีสารอาหารที่ดีมากนะคะ มีวิตามิน มีสารอาหารครบ 5 หมู่ มีแร่ธาตุ แล้วก็ช่วยบำรุงสมองอย่างดีเลย แล้วก็ช่วยทำให้เลือดดีเลือดสะอาดนะคะ วัยเท่านี้ค่ะ ทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่แน่นอน เราก็ต้องหาตัวที่มาจากธรรมชาติเสริมเข้าไปนะคะ แล้วยังช่วยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันด้วย เดี๋ยวนี้โรคเยอะใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไวรัสก็มี เราสู้มันไม่ได้ใช่ไหมคะ สารพิษก็มากับอะไร อากาศ อาหาร ใช่ไหมคะ บำรุงสมองดีมาก ทำให้ความจำดี เด็กเท่านี้เซลล์สมองกำลังเจริญเติบโตนะคะ เราต้องหาตัวช่วยเพื่อให้สมองของเด็กวัยเท่านี้ค่ะ เจริญเติบโต งอกงาม ความจำดี ฉลาด ผิวดีด้วย ไม่ป่วยด้วยใช่ไหมคะ ไหนอ้าปากโชว์ <laughs> เยี่ยมมาก ถ้าใครรักลูกรักหลานก็ให้ทานเห็ดหลินจือ เหมือนยายนกให้น้องปรินทานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดื่มน้ำตามใช่ไหม